เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าสวนสวยๆกลางทุ่งนะครับไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยนะครับแปลงนี้ เนื้อที่5ไร่3งานนะครับเป็นสวนนะครับสวนผสม ราคาเพียง 2,500,000 บาทเท่านั้นนะครับ5ไร่เลยนะครับพร้อมกับที่อยู่อาศัยครับพร้อมกับบ้านพัก นะครับตัวบ้านอยู่อำเภอศรีประจันนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี ตำบลวังหว้านะครับไม่ไกลจากตัวเมืองครับไม่ไกลจากกรุงเทพ มีตินิดหน่อยนะครับก็คือทางเข้าเป็นถนนหินคลุกนะครับประมาณ400 เมตรนะครับ นอกนั้นก็สวยงามครับบรรยากาศดี สนใจสามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับแปลงนี้เจ้าของขายเองด้วยนะครับบรรยากาศสวยๆกลางทุ่งนะครับ มีพิกัด GPS ให้ด้วยนะครับก็สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งดูระยะทางที่แน่นอนกันได้นะครับ ขุดเป็นร่องไว้เลี้ยงปลาได้นะครับบนสันร่องก็ปลูกสวนปลูกผลไม้ต่างๆมีที่พักอาศัยให้ด้วยครับ นะครับ ก็ตามนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจบรรยากาศฟินๆชิลๆบรรยากาศ ลูกทุ่งสวนๆอย่างนี้ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ